และตอนนี้นะครับ Undawn นะครับมีการอัปเดตฟีเจอร์ใหม่นะครับมาเรื่อยๆเลยนะครับไฮไลท์คือระบบเลี้ยงสัตว์โหมดศึกทะเลเดือดและ costume ใหม่รวมถึงกิจกรรมนะครับแจกของรางวัลในเกมด้วยนะครับและระบบสร้างบ้านนะครับใครที่ลองสร้างบ้านในเกมแล้วติดใจนะครับสามารถเข้าร่วมกิจกรรมนะครับตอนนี้ได้เลยนะฮะ Undawn Building Tournament นั่นเองนะครับแค่ส่งแบบบ้านนะครับที่เราสร้างนะครับเข้าประกวดนะครับก็มีรางวัลให้ด้วยนะครับสำหรับทุกคนเลยนะครับสามารถสร้างบ้านได้ตามความคิดสร้างสรรค์แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์นะครับมากกว่า300ชิ้นให้เลือกเลยนะครับสำหรับระบบเลี้ยงสัตว์เป็นฟีเจอร์ใหม่นะครับสำหรับคนที่รักสัตว์แค่ทำ quest ก็เลือกรับสุนัขหรือแมวก็ได้นะครับหากต้องการสายพันธุ์อื่นนะครับก็มีให้เลือกเหมือนกันนะครับสามารถเลือกได้ในร้านค้าตามนี้เลยนะครับมีหลากหลายสายพันธุ์น่ารักทั้งนั้นเลยนะครับและยังมีชุด costume ใหม่นะครับหลากหลายชุดเลยนะครับให้เลือกมากมายน่ารักเท่ๆทั้งนั้นเลยนะครับสำหรับศึกทะเลเดือดนะครับมีทุกวันจันทร์นะครับเวลานะครับ สองทุ่มสามสิบ นะครับจนถึงเวลานะครับ สามทุ่มนั่นเองนะครับยิงเรือต่อสู้นะครับกับแก๊งอินซีและบนเรือนะครับในทีมแต่ละคนนะครับจะมีหน้าที่ของตัวเองนะครับเช่นขับเรือต่อสู้นะครับประจำป้อมปืนนะครับและสู้ monster นะครับที่ขึ้นมาระหว่างทางนั่นเองนะครับฝากไปด้วยละกันนะครับสำหรับกิจกรรมอันนี้นั่นเองนะครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกมใหม่นะครับจากทางค่าย Garena เลยนะครับก็มีเกมชื่อว่า Undawn นะครับเป็นเกมเอาชีวิตรอดนะครับในโลกซอมบี้แนว Survival นะครับฟาร์มของสร้างบ้านนะครับ craft สิ่งของต่างๆและยังมีระบบในเกมอีกเพียบเลยนะครับสามารถโหลดได้ทั้งมือถือนะครับระบบปฏิบัติการนะครับ Android แล้วก็ iOS นั่นเองนะครับแล้วก็บนPC ด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับสามารถโหลดมาเล่นได้แล้วในวันนี้นั่นเองนะครับเป็นต้นไปนะครับสำหรับเกมนี้นะครับพี่ก็โหลดแล้วก็ติดตั้งมาเล่นครั้งแรกเลยนะฮะตอนนี้ก็ล็อกอินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ก็จะมีการเลือกเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับสามารถจอยเข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์ต่างๆได้เช่นกันนะครับไปแล้วก็เดี๋ยวกดเริ่มกันเลยนะครับ ก็ยังไม่ได้สร้างตัวละครเลยนะครับก็จะมีตัวละครนะครับผู้ชายนะครับก็จะมีด้วยกันนะครับ3แบบเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับให้มันโหลดฉากก่อน นี่เลยนะครับทางด้านขวานี่ก็จะมีตัวละครผู้ชายนะครับ3แบบนะครับแล้วก็ส่วนตัวผู้หญิงนะครับก็จะมีด้วยกัน3แบบเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาสร้างตัวละครก่อนดีกว่าเนาะก็จะใช้เป็นตัวผู้หญิงตัวนี้เลยนะฮะน่ารักมากเลยนะครับก็กดต่อไปเลยนะครับ แล้วก็จะเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับส่วนด้านซ้ายตรงนี้นะครับก็จะเป็นpreset ต่างๆนะครับ นี่เลยนะครับโอ้โหบอกเลยว่าเยอะมากนะครับน่ารักทั้งนั้นเลยคุณผู้ชมดูดินะครับนี่เป็นไง เดี๋ยวเราจะใช้เป็นหน้าตาตัวละครไหนดีคุณผู้ชมอันนี้ละกันนะครับแล้วก็ส่วนด้านขวาอันนี้ก็จะเป็นลองสวมใส่ก็จะเป็นพวกชุดเสื้อผ้านั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราเอาเป็นอันนี้ละกันเนาะแล้วก็จะมีอุปกรณ์เสริมด้วยนะครับนี่ มีแบบว่าใส่เป็นหูน้องแมวด้านบนหัวนะครับก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับเราใส่เป็นดอกไม้ดีกว่านะครับแล้วก็จะมีแว่นตาด้วยนะครับแว่นตาเราก็ไม่ใส่ละกันนะครับแล้วก็จะมีเปลี่ยนพื้นหลังด้วยนะครับนี่ก็ใส่เป็น background สีชมพูไปเลยนะครับน่ารักมากๆนะครับแล้วก็จะมี emote ด้วยนะครับก็จะมีแบบสาวบิ๊กไบค์นะครับนี่เป็นไงหรือว่า ชอบแมวก็มีเช่นกันนะครับเหมียวเหมียว อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบว่าเป็นฟองสบู่นะครับอันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบกังหันลมนั่นเองนะครับแล้วก็ส่วนอันนี้เดี๋ยวเราทำการเลือกเป็นน้องแมวแล้วกันเนาะแล้วก็ส่วนขนาดเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มขนาดเห็นไหม ขาโอ้โหอันนี้ก็จะอ้วนเลยนะครับโอ้โหดูดินะครับแล้วก็เดี๋ยวปรับเอาไว้ที่เดิมแล้วกันเนาะหลังจากที่เราปรับตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ทำการกดต่อไปได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของหน้านี้นะครับหน้าต่อมานะครับอันนี้ก็จะมีแบบว่า ปรับแต่งนะครับคิ้วนะครับดวงตาเปลี่ยนทรงเปลี่ยนสีได้หมดเลยนะครับก็จะมีเปลี่ยนจมูกเปลี่ยนปากประมาณนี้นะครับโอ้โหบอกเลยว่าเยอะมากๆเลยนะครับไปแล้วก็เดี๋ยวทำการเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่ให้การเป็นเสียเวลานั่นเองนะครับปึ๊บเข้าสู่เกมนะครับแล้วก็ทำการตั้งชื่อตัวละคร ให้เรียบร้อยด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการตั้งชื่อตัวละครนะครับเรียบร้อยแล้วก็กดยืนยันไปได้เลยนะครับปึ๊บ นี่แล้วก็รอมันโหลดแป๊บหนึ่ง และตอนนี้นะครับมันก็จะเข้ามาอยู่กันที่ตรงหน้าฉากนั่นเองนะครับ นี่แล้วก็จะเข้ามาที่เมืองเมืองหนึ่งนะครับโอ้มีอีกาด้วยนะครับเดี๋ยวถ้าอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวพี่ขอทำการข้ามไปเลยละกันเนาะโอเคครับสำหรับตรงนี้เราก็จะเป็นการสอนเล่นเบื้องต้นนั่นเองนะครับนี่แล้วก็เดินมาที่ตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่ม F นะครับในการหยิบกระเป๋านั่นเอง ตอนนี้นะครับพี่ก็เข้าไปปรับsetting ตั้งค่ากราฟิกมาเรียบร้อยแล้วเนาะโอ้โหภาพก็จะสวยมากๆเลยดิโอ้โหกราฟิกนะครับอลังการว่ะบอกเลยอันนี้คือพี่ใช้จอ 2K นะครับภาพมันก็จะคมชัดนิดนึงนะครับไปตอนนี้เราก็จะเปิดคลิปมาอยู่กันที่ตรงชายหาดนะครับแล้วก็เดินขึ้นไปเนาะ โอ้ก็จะเจอซากปรักหักพังนะครับเต็มไปหมดเลยนะอันนี้เขาก็จะสอนเล่นนะครับเบื้องต้นนะว่าจะต้องไปตรงไหนตรงไหนยังไงบ้างนะครับ ตรงนี้ก็จะมีผู้รอดชีวิตนะครับกดปุ่มตัว F เพื่อค้นหาแล้วก็จะเจออาวุธมีดด้วยนะครับ แล้วก็เก็บอาวุธมีดมาเลยนะครับเรียบร้อยนะครับ โอเคแล้วก็ให้ไปฆ่าซอมบี้ไหมต้องระวังด้วยนะถ้า เราได้รับบาดเจ็บนะครับเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยนี่ฟันฟันฟัน โอเคแล้วก็ค้นหาเสบียงนะครับต่อ แล้วก็เดินเข้ามาด้านในนะครับก็จะเจอกับอาหารกระป๋องนะครับก็กดปุ่มตัว F หยิบมา อันนี้ก็จะมีกระดาษโน้ตด้วยนะครับเราก็สามารถอ่านได้นะครับ โอเคครับแล้วก็จุดต่อมาแล้วก็เดินมาที่ตรงนี้นะครับโอ้ตรงนี้มีกล่องด้วยนะครับโอเคเป็นกล่องอาวุธกดตัว F เพื่อเปิดนะครับไม่รู้ว่าจะเจออาวุธอะไรอุ้ยเจอลูกซองนะครับกดปุ่ม F นะครับหยิบมาทั้งหมดเลย โอเคแล้วก็ต้องทำการเติมกระสุนด้วยนะครับนี่ โอ้นี่ไงซอมบี้ โอ้โหนัดเดียวจ่อตายเลยมาเจอลูกซองลูกซอง นี่แน่ตายครับ โอเคครับหลังจากที่เราฆ่าซอมบี้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เดินไปตามจุดนะครับที่เขาบอกนั่นเอง ตายซะ3ตัวแล้วนี่อีกตัวนะครับโอเค reload และเรานะครับก็จะพบกับรถมอเตอร์ไซค์นะครับที่จอดอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับกดปุ่มตัว F เพื่อ ซ่อมแซมนะครับ โอเคครับแล้วก็มันจะตัดนะครับภาพมาอยู่ตรงที่ฉากตรงนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวขอข้ามได้ไหมข้ามไม่ได้ด้วยไม่เป็นไรนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็จะมาอยู่กันที่ศูนย์พักพิงนะครับอันนี้ก็จะเป็นศูนย์พักพิงนะครับแล้วก็เดินมาหาที่ตรงนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นผู้คุ้มกันศูนย์พักพิงนะครับ แล้วก็ทำการพูดคุยกับเขาไปก่อนนะครับ หลังจากที่เราทำการพูดคุยนะครับกับพลทหารคนเมื่อกี้นะครับ โอเคแล้วก็เดี๋ยวเขาจะพาทัวร์นะครับจุดต่างๆนะครับในค่ายนะครับพักพิงแห่งนี้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอามิเลียนะครับ เข้ารับการตรวจสอบก่อน แล้วก็เดินมาหาที่ตรงนี้เลยนะครับแชรี่เหรอชื่อแชรี่
If this is your first time in the shelter, thank you. Oh, by the way,
โอเคครับแล้วก็ทำการพูดคุยนะครับกับหมอไมเคิลนะฮะ อันนี้พี่ก็ขอข้ามไปเลยละกันเนาะ อันนี้เขาก็จะพาทัวร์นะครับต่างๆนะฮะ หลังจากที่คุณหมอนะครับทำการพาทัวร์แล้วก็พูดคุยนะครับกับเราเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะมาอยู่กันที่หน้าบ้านนะครับแล้วก็เดี๋ยวทำการ พูดคุยกับคุณหมออีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคแล้วก็เข้าไปในบ้านกันนะครับนี่ตรงนี้ก็จะมีอันเนี้ยอันนี้ก็จะเป็นเกตนะครับเกตเอาชีวิตรอดเหรออ่ะแล้วก็หยิบมาดู
The survival gauge?
อันนี้ด้านซ้ายนะครับเกตเมื่อกี้ที่เราหยิบมานะครับก็จะมีระบบนะครับตรวจสอบสุขภาพด้วยนะครับนี่เลยตรวจสอบสุขภาพนะครับ
Get to bed.
มีการดื่มน้ำนะครับออกกำลังกายพักผ่อนนะครับปัสสาวะนะครับอุจจาระก็มีนะครับโอ้โหระบบ มีล้างหน้ามีซักผ้าด้วยนะครับบอกเลยว่าระบบดีมากๆเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นการออกกำลังกายก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ทำการเดินขึ้นมาที่ชั้น2นะครับอันนี้ก็จะเป็นมีระบบอาบน้ำด้วยนะครับล้างเนื้อล้างตัวนั่นเองนะครับนะแล้วก็อาบน้ำกันเลยดีกว่าโอ้โห ดีนะที่เราเลือกเป็นตัวผู้หญิงมานะครับนี่ก็จะเห็นฉากนี้ด้วยนะครับ
Last time I
อันนี้เราก็รออาบน้ำแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บเดียวแล้วก็อาบเสร็จแล้วนี่ หลังจากที่เราอาบเสร็จแล้วนะครับเขาก็จะมีภารกิจมาเรื่อยๆเลยนะครับ
It looks really.
ก็อันนี้ก็จะเป็นระบบนอนนะครับ นอนหลับกันนะฮะ
This is amazing.
โอเคแล้วก็หลังจากที่เราตื่นนะครับแล้วก็เปิดดูที่เกจทางด้านซ้ายนะครับ อันนี้ก็จะมีแต่เพื่อตรวจสอบสภาพจิตใจด้วยเนาะ
A little upset.
อ๋อนี่เลยนะเราก็สามารถอ่านได้เลยนะครับ โอเคครับหลังจากนี้เราก็เดินมาที่ห้องตรงนี้เนาะโอ้นี่ไง ระบบโถส้วมนะครับนี่ก็กดปุ่มตัว F นะครับเข้าห้องน้ำทำธุระก่อนมีน้องเหมียวด้วยเหมียว อุ้ยน่ารักนะครับ โอ้โห ยืดเส้นยืดสาย ตอนนี้เราก็ทำธุระเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ
Downstairs.
แล้วก็เดินลงไปชั้นล่างนะครับก็จะไปที่ ตู้นะครับซักผ้านั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นระบบซักผ้านะครับ ตอนนี้เราก็เดี๋ยวรอซักผ้าอยู่นะครับก็จะไปนี่นะก็จะมีวินาทีนะครับบอกอยู่เนาะ แล้วก็ภารกิจต่อมานะครับออกจากหอพักนะครับแล้วก็มาหาพลทหารตรงนี้นะครับผู้คุ้มกันศูนย์พักพิง โอเคครับอันนี้ก็จะเป็นการปลดล็อกฉายานะครับ แล้วก็จุดต่อมานะครับภารกิจหลักนะครับตามหาชาลี่นะครับนี่ไงด้านหน้าหวัดดีชาลี่ และตอนนี้นะครับเราก็เจอผู้เล่นคนอื่นแล้วนะครับนี่เลยอันนี้ก็จะมีผู้เล่นคนอื่นด้วยนะครับนู่นก็มีนะครับ โอเคแล้วก็จุดต่อมาตรงนี้คืออะไรเนี่ย กำแพงอนุสรณ์นะครับ อ๋อให้ดอกไม้เนาะ อันนี้ก็จะเข้าฉากเนื้อเรื่องอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่คนขายสินค้านั่นเองนะครับนี่ตรงนี้เลยนะ โอเคครับซื้อปลอกกระสุนและไอเทมอื่นๆในร้านค้าเสบียงนะครับ อ๋อนี่ไง แล้วก็อันนี้ก็จะมีระบบ การเพาะปลูกของบ้านด้วยเนาะ อ๋อเป็นเมล็ดพันธุ์ต่างๆนะครับมีแบบสตรอเบอรี่นะครับมีผักกาดแล้วก็มีปุ๋ยเมล็ดกุหลาบนะแล้วก็โอ้โหหลายสายพันธุ์เลยนะครับองุ่นก็มีเห็ดก็มีแครอทก็มีนะครับ อันนี้ก็จะมีสูตรอาหารด้วยนะเราสามารถ craft อาหารได้ด้วยนะครับนี่ก็จะมีตามนี้เลยนะโอ้โหแซนด์วิชเห็ดแล้วก็พาสต้านะครับ มีคุกกี้โอ้โหเต็มเลยว่ะอันนี้ก็จะเป็นวัสดุพื้นฐานนะครับต่างๆอันนี้เขาก็จะสอนนะครับในการ craft กระสุนนั่นเองนะครับ อ่ะแล้วก็ craft ตอนนี้เราก็ได้กล่องกระสุนมาแล้วนะครับนี่
I've got enough ammo. Still need food and water.
ต่อไปก็จะ เสบียงอาหารนะครับแล้วก็มาที่คนขายวัตถุดิบกันนะครับ
Welcome, welcome, but that's it.
หลังจากที่นะครับเรามาอยู่ในที่ลี้ภัยนะครับแล้วก็ไปพูดคุยนะครับทำ mission นะครับกับ NPC ภายในเมืองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็จะสอนนะครับไปว่ามันมีจุดอะไรบ้างนะครับในที่ลี้ภัยนะครับนี่แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการขึ้นเฮลิคอปเตอร์แล้วนะครับเพื่อทำการออกเดินทางนั่นเองนะครับ
Get to Redwoods. Let me tell you more about the place.
โอ้โห ซอมบี้โคตรเยอะเลยนะครับดูเหมือนว่าเรานั่งเฮลิคอปเตอร์นะครับแล้วก็อาจจะต้องมาช่วยที่ลี้ภัยนะครับอีกหนึ่งจุดเนาะ อ๋อนี่เลยนะครับ โอ้ตอนนี้ดูว่าซอมบี้นะครับเข้ามาด้านในแล้วนะครับไปเราทำการรีบไปยิงซอมบี้กันดีกว่า ตอนนี้เราก็หลังจากที่เราทำการนั่งเฮลิคอปเตอร์มาแล้วนะครับเราก็จะมาอยู่ที่อีกเมืองหนึ่งนั่นเองนะครับ นี่เลยโอ้ซอมบี้ด้านล่างเต็มเลย ลูกซอง โว้โว้ระเบิดระเบิด ช่วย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 ก่อนช่วยก่อน โอ้ยใจเย็นใจเย็น กำจัดพวกซอมบี้เอ้ยมันตีเพื่อนเราโอเค reload โอ้โหไอตัวนี้ เฮ้ยมันยิงอะไรด้วยก็ไม่รู้นะครับ อ่ะ reload โอเคแล้วก็เดี๋ยวมาพูดคุยกับนายอำเภอนะครับเนสัน โอเคครับแล้วก็อันนี้นะฮะเขาก็จะบอกว่ามาดูที่ทักษะกันนะครับ นี่นะครับมีการ อะไรเนี่ยระเบิด decoy นะครับ ปลดล็อกอ๋อนี่เลยปลดล็อกเรียบร้อยนะครับ โอเคกดตัว G นะครับเฟี้ยง โอ้โหโดนสาร ตายครับไอ้เจ้าอ้วน อีกตัวหนึ่งหมดยัง โอเคน่าจะหมดแล้ว หลังจากที่เราทำการฆ่าซอมบี้ตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็ต้องทำการเดินทางนะครับไปที่บ้านด่านนะครับรถมอเตอร์ไซค์นะครับที่เราได้มานะครับนี่เราก็กดแท็บทีหนึ่งนะครับนี่เลยแล้วก็กำลังเรียกนะครับ นี่โอเคเราก็สามารถขับรถไปได้เลยนะครับ กดปุ่มชิปนะครับเร่งเทอร์โบด้วยนะครับว้าว กดตัว Q นะครับเป็นการบีบแตรเนาะ กดตัว E เปิดไฟหน้ารถเปิดปิดนะครับ อันนี้เขาก็จะมาสอนนะครับในการสร้างบ้านนั่นเองนะครับ โอเคครับภารกิจต่อมานะครับแล้วก็มาที่เครื่องมือก่อสร้างนะครับ แล้วก็กดปุ่มตัว F แล้วก็หยิบขึ้นมาแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นไม้ใช่ไหมหยิบไม้เศษไม้ ฟาร์มไม้นะครับ แล้วก็กดปุ่มตัว F อ๋อนี่เลยนะครับ โต๊ะแปลงนะครับเดี๋ยวเราจะวางเอาไว้ตรงไหนดีโต๊ะแปลงนะครับ นี่เรียบร้อย โอเคนี่เขาก็จะสอนนะให้คราฟอะไรได้บ้างนะครับ โอเคมีกำแพงสูงนี่ก็จะเป็นระบบในการสร้างบ้านนะครับโอเคตอนนี้เราก็มีไม้อยู่นะครับแล้วก็คราฟไม้เลย อันนี้เขาก็จะสอนด้วยนะครับเบื้องต้นเนาะ อันนี้เราก็เดี๋ยวจะวางกำแพงก่อนนะครับ แล้วก็ปิดด้านหลังตรงนี้ด้วย แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับก็ครบเรียบร้อยนะครับปึ๊บ นี่เลเวลก็ up แล้วนะครับเลเวล5อันนี้เขาก็จะสอนนะครับตู้เก็บของนะครับก็จะเป็นตู้เก็บของไม้สน แล้วก็ craft เลย ใช้ไม้2แผ่นเท่านั้นนะครับในการ craft ได้มาเรียบร้อยแล้วเนาะ โอเคแล้วก็วางไว้ใกล้ๆกับเตียงละกัน นี่ โอเคอันนี้ก็จะเป็นตู้เก็บของนะครับแล้วก็สามารถเอาของนะครับที่เราฟาร์มเนี่ยมาเก็บเอาไว้ได้เช่นกันนะครับตรงนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นประตูนะครับแล้วก็ต้องคราฟประตูด้วยเนาะเมื่อกี้ประตูบ้านเรายังไม่มีเลย แล้วก็วางประตูไปเลยปุ๊บ เรียบร้อยนะครับ level up อีกแล้วนะครับ อันนี้ก็จะมีเตานะครับปรุงอาหารอยู่ตรงนี้ด้วยเนาะ ด้านบนต้นไม้นะครับที่เราขึ้นมานะครับอ๋อนี่เลยนะครับอันนี้ก็จะมีระบบนะครับปรุงอาหารหรือว่า craft อาหารด้วยเนาะโอเคแล้วก็วางเนื้อนะครับแล้วก็ผักเหรอ โอเคแล้วก็ปรุงเลยเหรอปึ๊บ
That's hot.
อ๋อนี่ไงได้มาแล้วนะครับนี่
That was delicious.
แล้วก็กินกันนะครับโอ้โห
Been Kane and huh? Anything unusual last night?
โอเคครับตอนนี้เราก็อัพเลเวล8เรียบร้อยแล้วนะครับครับเตาย่างเหรอโอ้ยมีเตาย่างด้วยนะครับ โอเคแล้วก็เดี๋ยวเอาวางไว้ตรงนี้ดีกว่านะครับโล่งๆกดวางไปเลย โอเคแล้วก็ไปพูดคุยกับชาลีต่อ
We'll be able to cook at the
แล้วก็ภารกิจต่อมานะครับหลังจากที่เราคุยกับชาลีเสร็จแล้วเนี่ยนะครับโอเคแล้วก็เดินมาที่ตรงโต๊ะ craft นะครับ แล้วก็โต๊ะ craft นี่จะเป็นโต๊ะ craft ทั่วไปนะครับแล้วก็เดี๋ยววางเอาไว้ใกล้ๆเลยตรงนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็น โต๊ะซ่อมแล้วก็วางไว้ใกล้ๆเหมือนกัน โอเคแล้วก็เดินมาที่ตรงโต๊ะ craft ทั่วไปนะครับ โอเคเขาก็จะสอนนะครับ craft อาวุธด้วยนะครับนี่ โอ้ย นี่เลยแล้วก็ craft เลยนะครับก็ต้องใช้ไม้ดินปืนแล้วก็สกรูนะครับ โอเคได้อาวุธปืนมาแล้วนะครับนี่แล้วก็แตะต่อไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ craft เกาะเหรอ อันนี้ craft โดรนเฮ้ยมีโดรนด้วยนะครับ โอเคแล้วก็ส่วนถ้าเกิดว่าเราจะตัดไม้เนี่ยนะครับแล้วก็เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นหมัดก่อนนะครับ โอเคนี่แล้วก็กดปุ่มตัว F นะครับนี่ก็จะเป็นระบบตัดไม้นะครับนี่เป็นไง ปึ๊บ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่ค่าย เหมือนเดิมแล้วนะครับโอ้โหซอมบี้บุกเข้ามาอีกแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลองใช้ปืนที่เราคราฟมาได้ดีกว่าเนาะ อุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็นนี่อุ้ยแรงว่ะ โอ้กี่ทีตายวเนี่ย1 2 2ทีตายเหรอ เอ้ยหัวเดียวเอ้ย โดนยิงที่หัวคือแบบทีเดียวตายเลยนะ โอเคเอ้ยเข้ามาช่วยเหลือเพื่อนตรงนี้ก่อน เอ้ยอย่าทำเพื่อนฉันสิโอเค reload โอ้ยด้านบนอีกด้านบนอีก โอเคตรงไหนอีกอ๋อตรงนี้อีกตรงนี้อีก จัดการมันจัดการมันโอเคภารกิจเสร็จสิ้นนะครับ โอเคแล้วก็ศัตรูเราเดินมาที่ตรงนี้ก่อนนะครับมาทำภารกิจหลัก โว้วโว้วตัวอะไรอ่ะเมื่อกี้แวบๆ เฮ้ยบอสเหรอโอ้ยใจเย็นใจเย็น นี่เฮ้ยมันกระโดดโอ้โห โอเคกดตัวจีเอาระเบิดไปกิน ระเบิดเราเฟี้ยงไปตรงนู้นเลยโหอะไรวะเนี่ย เอ้ยใจเย็น ยิงมันยิงมัน โอเคตายเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาพูดคุยกับนายอำเภอเนสันกันนะครับ เกม Undawn นี้นะครับก็อย่างที่บอกนะครับเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดนะครับ ตอนนี้นะครับมันก็ปลดล็อกมุมขวาละก็จะมีตารางเวลาบอกด้วยนะครับมีการทำภารกิจรายวันด้วยนะครับหรือว่า quest รายวันนั่นเองนะครับนี่นะก็สามารถทำได้เลยนะครับ quest ต่างๆเนาะ โอเคนี่ก็จะมีร้านค้าด้วยนะครับนี่ อ๋อมีตัวละครด้วยนะครับต่างๆอันนี้ก็จะมีเสบียงนะครับโอ้ย ข้ามได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูที่ร้านค้ากันดีกว่าเนาะอันนี้ก็จะมีสุดคุ้มนะครับมีเสบียงเครื่องแต่งกายนะครับ โอเคครับตอนนี้นะครับตัวละคร costume เนี่ยก็จะมีมาใหม่ด้วยนะครับบอกเลยว่าเท่มากๆนะครับดูชุดดิคุณผู้ชมนะครับ นี่ ว้าว โอ้โหมีแบบว่าจำกัดเวลาด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากได้นะครับอาจจะต้องรีบนิดนึงนะครับ มีหลายชุดเลยนะครับให้เลือกนะ โอเคนี่ก็จะเป็น skin ต่างๆนะครับมีปืนทองด้วยว่ะว้าวโอ้ยลาย skin เพียบเลยนะครับดูดิปืน snipe น่ารักอ่ะคุณผู้ชมนะครับ โอเคแล้วก็ส่วนยานพาหนะนะครับภายในเกมนี้นะครับ Undawn นะก็มีให้เลือกมากมายเลยนะครับดูดิรถซุปเปอร์คาร์นะครับมอไซค์นะครับโอ้โห หลากหลายรูปแบบนะครับสำหรับบ้านนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับ เราก็สามารถฟื้นเฟอร์นิเจอร์ได้นะครับเห็นไหมเนี่ย มีเพียบเลยนะครับอุปกรณ์ต่างๆในการตกแต่งบ้านนะครับพวกต้นไม้นะครับเตียงโคมไฟ โอ้โหบอกเลยว่าจัดเต็มนะครับเกมนี้นะครับนี่มีเปลี่ยนแบบเปลี่ยนสีผนังได้ด้วยนะครับเกี่ยวกับบันไดกระเบื้องนะครับหลังคาต่างๆนะครับ โอเคครับก็ไปบ้างครับสำหรับเกม Undawn นะครับเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดนะครับเกมใหม่จากทางค่าย Garena เลยนะครับใครที่สนใจอยากเล่นนะครับก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับสามารถโหลดได้ทั้งมือถือ Android แล้วก็ iOS แล้วก็ติดตั้งนะครับเล่นบนPC ได้อีกด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยฝากเกมนี้ไปด้วยละกันนะครับ